ฮัลโหล ฮัลโหล คลิปนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็จะมาทำผมกันแบบง่ายๆอีกแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า เป็นทรงผมที่ง่ายๆ แล้วก็มันดูมีอะไร ก่อนอื่นนะคะก็ มัดครึ่งหัวนะคะ
จากนั้นเราก็ใช้ยางนะคะ รัดผมให้แน่นค่ะ ถัดมานะคะแหวกผมออกนะคะ ตรงกลางแล้วก็ ใช้ปลายผมนะคะม้วนเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยเนาะ จัดจัดดึงดึงนิดนิดจากนั้นนะคะ แล้วก็คอยจับยางเอาไว้นะคะ แล้วก็ดึงดึงผมทำให้มันดูเซอร์เซอร์ให้มันดูแบบปล่อยๆนะคะ ถ้าจะอยากได้แบบว่าด้านหน้าแบบพองๆนิดๆก็จะใช้ปลายหวีนะคะ ดันๆขึ้นมา จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เอาผมขึ้นมานะคะ หยิบมาสองช่อ แล้วก็มัดค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเรามัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ม้วนเก็บเข้ามานะคะ จากช่อที่เราแบบเพิ่งรวบไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงดึงผมเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะคะ พยายามทำให้เอ่อไอจุกอันที่สองเนี่ยค่ะ ไปบังยางเส้นแรกนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เป็นขั้นตอนเดียวเลย ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผมเนี่ยจะหมดนั่นเอง ง่ายมากๆเลย
และนี่ก็คือทรงผมที่ง่ายๆมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เพียงทำตามขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะได้ผมที่แบบดูสวยแบบไม่ได้สวยเนี้ยมอะค่ะ แบบยุ่งๆนิดๆ จะทำให้เราดูแบบดูแนวดูอาร์ต เหรอ ก็ดูดูโอเคขึ้นแบบมันไม่ได้เนี้ยบแบบรวบตึง ผมต้องเป๊ะไม่มีผมยุ่ง คือจะอยากได้ทรงผมที่แบบ ดูเป็นผู้หญิงแบบเฮ้ยดูเซอร์ๆนิดๆอะเฮ้ยแต่ดูสวยอะ และที่สำคัญนะคะ คือการทำผมทรงนี้เนี่ย จะช่วยลดการเกิดสิวบนใบหน้าได้ค่ะ เพราะว่าผมเราจะได้ไม่ต้องมาโดนหน้านะคะ อืม จี เพราะเราไม่สระผม
ไม่สระผม
ผมเราสกปรกนะคะ <laughs> เราก็จะได้แบบหลีกเลี่ยงการเอาอะไรสกปรกสกปรกมาโดนผิวหน้าเรานะคะ แล้วสิวก็จะได้ลดลงได้ด้วย อืม ทรงผมแบบนี้มันดีอย่างนี้นี่เอง สวยอยู่นะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะจะมีทรงผมใหม่ๆก็จะมาอัปเดตและทำให้ดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ